เรื่องของดาว เพราะดวงดาวไม่ได้เป็นเพียงวัตถุส่องแสงระยิบระยับบนท้องฟ้า วันนี้นะคะ สุวรรณพัฒนาจะพามาพบกับเรื่องของดวงดาวค่ะ ตามความเชื่อนะคะ อย่างของชาวญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็จะมีเทศกาลทานาบาตะที่จะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันแห่งความรักของดวงดาวสองดวง ดวงดาวที่พลัดพรากจากกันนะคะ ในวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด เขาจะโคจรกลับมาพบกัน คนญี่ปุ่นเขาจึงเชื่อว่า หากใครมีการเขียนคำอธิษฐานใส่กระดาษ แล้วผูกไว้ที่ต้นไผ่ คำอธิษฐานนั้นจะเป็นจริงค่ะสำหรับความเชื่อของชาวอียิปต์นานกว่า สี่พันห้าร้อย ปีมาแล้วนะคะ ก็มองว่าดวงดาวมีอิทธิพลค่ะ มีการคำนวณทิศทางของดวงดาวในการวางตำแหน่งของพีระมิด และยังสามารถสังเกตเห็นถึงการโคจรของดวงอาทิตย์ที่มีความสัมพันธ์กับการขึ้นลงของแม่น้ำไนล์ รวมไปถึงยังสามารถกำหนดวันและเวลาที่แม่นยำในปฏิทินแบบสุริยคติได้เป็นประเทศแรกเลยค่ะ แต่ถ้าเรากลับมามองตามความเชื่อของตำราโหราศาสตร์ ก็จะเชื่อว่าการเคลื่อนที่ของดวงดาวบนท้องฟ้า จะสามารถพยากรณ์ชะตาชีวิต รวมถึงการเคลื่อนที่แต่ละครั้งของดวงดาวเนี่ย ก็จะมีอิทธิพลและมีผลต่อชะตาชีวิต หรือที่เรารู้จักกันในนามกลุ่มดาวจักรราศีค่ะ แต่แท้จริงแล้วนะคะ ดวงดาวหรือดาวฤกษ์ก็เป็นเพียงดาวที่มีแสงส่องสว่างในตัวเอง ด้านความหมายของดวงดาวกับความเชื่อก็ยังไม่หมดเท่านี้นะ เพราะว่าดวงดาวเนี่ยถือเป็นตัวแทนของพรหมลิขิต ความโชคดี และสมปรารถนา รวมถึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความสมบูรณ์แบบค่ะ ดวงดาวห้าแฉกที่ทุกคนคุ้นเคยกัน ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งการคุ้มครอง และก็ป้องกันภัยได้ด้วยนะ ดาวกับเครื่องประดับเมื่อมาอยู่รวมกัน จึงเป็นการแทนความหมายของเรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่สวมใส่ค่ะ รวมถึงยังช่วยดูแลปกป้องผู้ที่สวมใส่ให้มีความปลอดภัย แคล้วคลาดจากสิ่งที่ไม่ดี และขับไล่สิ่งโชคร้ายค่ะ ถ้าใครมองหาเครื่องประดับดวงดาว มาเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้เราอุ่นใจ โชคดีสมปรารถนา ก็อย่าลืมนึกถึงสุวรรณพัฒนานะคะ